สวัสดีพี่น้อง พาพี่น้องมายามลอบจ้ะ ลอบ ดักปลาพี่น้อง ลอบไอ้โง่พี่น้อง ไปทางนี้ใส่น้ำคลอง ใส่อยู่คลอง น้ำบกพี่ ลองมาใส่เบิ่งพี่น้อง สิบานบ่ ฝนก็ตกเมื่อคืน <coughs> เอาพี่น้อง ใส่ไป เอา ได้ปลาไหลกับปลาดุกน้อยพี่น้อง ถือว่า บ่หมานปานใดเนาะ น้ำมันหลายพี่น้อง ไหลตัวนึง โอ้ ปูไปครัวพี่น้องเทียมหมันเอ้ยเทียมมัน ถือว่าได้อยู่เนาะ อะไร นี่คือ อ้อมแล้วพี่น้อง เอ้ามันอยู่พี่น้อง <coughs> พี่น้องก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้แล้วพี่น้อง ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องอีสานบ้านแดงนะพี่น้อง ทั้ง ช่อง YouTube ทั้งเพจ Facebook ด้วยพี่น้อง อีสานบ้านแดงพี่น้อง นะที่นี่ก็ ใส่ลอบไอ้โง่พี่น้อง ก็ ถือว่าประมาณปานไหนพี่น้อง เนาะก็ ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะพี่น้อง คำพูดคำจาได้บ่ถือก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ